มาทานด้วยกันนะคะ ตำแตงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็มีแตง มีมะเขือเทศ มีมะนาวนะคะ มีน้ำตาลปี๊บ มีพริกนะคะ แล้วก็น้ำปลา ปลาร้านะคะ ก็สับแตงใส่ครกไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาว น้ำปลา มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ปลาร้าเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับตำแตงของเรานะคะ มาดูกันเลยค่ะ บีบมะนาว เติมน้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ตาลปี๊บแล้วก็อย่าลืมปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าลงไป แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ ก็ตำให้เข้ากันนะคะ โอ้ย ไม่มีมือถือเลยนะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงค่ะ ตำแตงอร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ตำแตงแซ่บๆ เลยค่ะ